โอ้ย โอ้ย ใส่งามพี่น้อง ใส่งามเลยครับ โอ้ หลังนี่หมูบมิดจมเลยพี่น้องผม เอาเบิ่งกูดู
สวัสดีครับ พี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านครับผม มื้อนี้ได้โอกาสดีครับ หลังจากห่างหายไปโดนเนาะ ถือโอกาสมาสวัสดีปีใหม่พร้อมครับผม เพราะว่าปีนี้เป็นปี 68 แล้ว เขาย่างเข้าวันที่ 6 ที่ 7 เข้าไปแล้วเนาะ ก็คือสิบ่สายเนาะพี่น้องเนาะ ติดงานหลายอย่างครับ บ่ได้ออกหาอยู่หากินเนาะ มื้อนี้ได้โอกาสดีครับพี่น้อง ได้เบ็ดเบอร์ 12 มา กับนี่ครับ เหยื่อแมงสดิ้งน้อย สิมาลงสายลำห้วยสายนี้พี่น้อง สายเลาะนาเนาะ มาลองเบิ่ง เคยไปตั้งแต่หนอง ก็สิมาลองเบิ่งนำสายห้วยเป็นแนวใดเนาะ มาปักตะเวนลองเบิ่งครับพี่น้อง ค่าเกิดเงียบๆ ปลาเลาะหาอยากหากินเนาะ เอามาครับผม มาลุ้นนำกันเบิ่งว่าเหยื่อแมงสดิ้งลงลำห้วยสิเป็นแนวใด เป็นตาหมานพอได้อยากได้กินบ่เนาะครับเนาะ ไปครับผม เอาหลังแรกแหกหมานกันเลยครับพี่น้อง เบ็ดกับรุ่นเก่าพี่น้องผม เบอร์ 12 แมงสดิ้งน้อย เอา ตัวน้อยครับอีหลีเด้ครับพี่น้อง เอาเบิ่งครับ น้อยน้อยอีหลี <laughs> นะ เบิ่งอันเบ็ดกับอันแมงสดิ้งครับ ว่ามันสิส่ำกัน แต่ว่าผมสิเสียบก้นเนาะพี่น้องเนาะ ตัวน้อยเกินไปเนาะ เสียบก้นงูขึ้นมานี่แหละครับผม นะ <laughs> เอามาลองเบิ่งพี่น้อง ผมเคยลงแต่ทางหนองเนาะ มื้อนี้มาลงลำห้วยลองเบิ่งครับ ไปครับผม แรกแหกหมานเด้อ ปู่ย่าเอ้ย ลูกหลานมาขออยากขอกินนำเด้อ มื้อนี้ ได้เหยื่อแมงสดิ้งมา ลงลำห้วยลำฮอง ขออยากขอกินนำปู่นำย่า เอาลุยครับ เอาว่าสิบ่ใส่ห่างกันน้องพี่น้องผมไปที่รถเอาลำห้วย อันนี้รถเนาะพี่น้องเนาะขึ้นไปสายนี่แหละพี่น้องลงมาสายนี้แน่ ลองเบิ่งพี่น้องคันมันบ่ร้อนก็คิดว่าอยู่ปลาหนังปลาเสี่ยมโดยมากเนาะปลาเสี่ยมปลา ค่อน้อยนะพี่น้อง ปีนี้ก็อยากฝืดจักหน่อยพี่น้องหายากหากินก็เลยบ่ใครได้ลงคลิป สู่พี่น้องปานใดเนาะ <laughs> ตัวน้อยก็อยากเสียบยากจักหน่อยพี่น้องผมตำแมงเมานี่ <laughs> เอา หมานๆเด้อปูเด้อหมาน คอใหญ่คอใหญ่ ปวดออกจักหน่อย น้ำอยากใสพี่น้องผม ปกติค่าเหยื่อนี่น้ำขุ่นๆเนาะ ครับผม อ้าว ตัวน้อยไรก็จับยาก <laughs> ช่วงนี้ติดหนาวพี่น้อง ติดหนาว ช่วงนี้อากาศหนาว ก็บ่ใครได้ เลาะปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาหากินสายๆ ตามริมห้วยเนาะพี่น้องเนาะ สิขึ้นไปสายนี่แหละพี่น้อง ประมาณฮอดคดนี่ก็สิลงมาเนาะ กลับขึ้นมาลงไปทาง หน้าฝายพุ่น เอาจนเบิดเบ็ดแล้วพี่น้อง ใส่ตะเวนจักหน่อย คาป่าเอาตะเวนเนาะ อากาศที่เงียบไปพี่น้อง ทางพุ่นบ่อนอยู่ บ่อนอยู่ครับฝั่ง แต่ว่าฝั่งนั้นบ่ทันใส่ <laughs> รอเบิ่ง ขันแม่นคือฝั่งนั้นมื้ออื่น เนาะ เอาครับผม ขออนุญาต ขอเวลาปักเบ็ดจักแป๊บก่อนครับ เพราะว่า ปักมาแล้วสี่ห้าหลังเนาะ พอได้ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ จักหน่อยแล้ว เอาพี่น้อง <laughs> ใส่เสร็จ พอดีเนาะครับเนาะ พร้อมกับ มืด พอ พุ่มพูเนาะ ตะเวนสิตกดินแล้วครับผม เลาะย่างขึ้นเมือเนาะพี่น้อง ย่างขึ้นเมือ ที่พักครับ ยามเบิ่งก่อนหล่อนส่ำใด บ่หล่อนส่ำใดเนาะ บ่ทันหล่อนอยู่ครับหลังนี่ เอา เพิ่งใส่เสร็จจากนี้ครับพี่น้อง ไปครับผม ย่างดุนกลับนำกันครับ เอ้า หลังนี้ไปจังไดบัด หลังนี้เป็นจังได โอ้ย อยู่ไกลปานใดก็ขึ้นไปได้เนาะพี่น้อง ขึ้นกอหญ้าครับ นึกว่าหล่อน
มาสวัสดี ในสภาพบรรยากาศตอนเช้าๆ ครับพี่น้องผม อากาศเย็นครับพี่น้อง ประมาณ 12 ถึง 14 องศาเนาะ ช่วงนี้เนาะ มา <laughs> เช้าเนี่ยบ่ได้ดอกพี่น้อง ดึกก็บ่ได้ มันเย็นแฮง อากาศเย็นเนาะ จนเสียงแหบแห้งคล้ายจะเป็นหวัด <laughs> เลาะยามมื้อคืนนี่เที่ยวหนึ่งครับพี่น้อง เห็นปลาค่อตัวหนึ่ง บ่ได้ ลงถ่ายให้พี่น้องชมซ้ำเนาะ มากู้เอาตอนเช้าครับพี่น้อง กู้เบ็ดเหยื่อแมงสดิ้งอะเนาะ ยามตะเวนมื้อคืน ร่อนเบิดเลย ว่างเปล่า มีหยัง โอ้ย ปลาคือเป็นตาอึดแท้พี่น้องผม มันบรรยากาศตอนเช้าน้ำกันครับ เลาะรุ่นกูเบสไปพร้อมเนาะ ไปครับผม หลังมีอาการนี่พี่น้องเดี๋ยวไปไกลๆเนาะ เห็นดึงหมูบอยู่ เป็นจังได ดึงเขาป้าไม้ป้าหญ้ามัน พี่น้องผม เอารุ่นเบิ่งดูครับ โตอยู่พี่น้องผม โอ้ย โอ้ยงามพี่น้อง ใส่งามเลยครับ สวยอยู่สวยอยู่ ป้องกันไว้พี่น้องผมเขาถุงก่อน นี่ มาแล้วครับ ตอนเช้า เอาครับผมบุญต่อครับ หลังนี่คือส่งดึงหน่อยครับพี่น้อง <laughs> นี่โอ้ ปลาที่ยังนี่ดึงอุ้มหัวเปียกนี่โอ้ ปลาเสี่ยมใหญ่พี่น้องผม นะ ตัวปลาเสี่ยม โอ้นี่แหละพี่น้องนี่ เนี่ยแม็กซ์ดิ่งตรงการรุ่นนี้แหละเนาะ ตรงการรุ่นนี้แหละพี่น้องผม เอาได้การเลยครับ ตัวใหญ่อยู่คุณ ปะแม่ปลาเสี่ยมโอ้ เอาหมาแล้วพี่น้องผม หลังนี่หมูพี่น้องผม หัวเปียกๆดูนี่ มีปลาบ่ โอ้ยตัวปลาพี่น้องผม ช่อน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  ช่อนลี่เสียง <laughs> ช่อนลี่เสียงไว้ตัวหน่อยครับหน่อยเนี่ยอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องผมเก็บไปสะปน2-3ตัวก็พอปนเนาะ ไปครับนี่คือหมูคักเลยพี่น้อง นี่แต้มบ่หลังนี่หมูแท้หมูแท้หมูแท้ คือดึงลงคักเลย เว้ย อู้ตายซ้ำพี่น้องผม มีแต้มมันตาย เฮ้ยมันตายได้แล้วเนาะ เงาเงาเงา ซ่อนเชียงลี่อีกแล้วพี่น้องผม เอาเก็บหนึ่งแต้ม ไปดึงลงว่าสันวานปลาคอใหญ่เอา บ่เป็นหยังพี่น้องผมสภาพบรรยากาศ แดดกำลังออกหลังนี่ หมูมิดจมเลยพี่น้องผม เอาเบิ่งกูดู มิดจมเลยจมเลย คงเหลือไหม บ่ติง โอ้ตายตาย มื่นแท้ อุ้ยยังอยู่พี่น้องยังอยู่พี่น้อง ดุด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  โอ้ยโอ้ยคนก็ไหลพอคน แต้มสวยๆเลยพี่น้อง นี่ แต้มสวยอยู่แล้วครับ กันไว้กันไว้ ฟังห่วยก็อยากสั้นพี่น้อง มาพี่น้องผม สรุปผลตอนเช้าครับกับตอนเมื่อคืนบ่ได้ถ่ายพี่น้องส้มเนาะปลาค่อตัวหนึ่งอยู่ในนี่ <laughs> คนน้อยเอาหลอดเลียด บ่ปานใดพี่น้องเมื่อคืนยามมาตะเวนโพดเดี๋ยวเบิ่งเนาะ ปลาเสียงลี่ <laughs> เสียมใหญ่ตัวหนึ่ง พอได้อยากได้กินนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเนาะ ตัวนี้ไข่แหน่อยู่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่ง เอา ไปเข็งตัวหนึ่ง ใส่เบ็ดตามลำห้วยพี่น้องเงี้ยสดิ้งเนาะเงี้ยแมงสดิ้ง กะ ได้ พอได้แกงอยู่ดอกพี่น้องผมได้ขาบสองขาบอยู่ <laughs> ขอฝากคือเขาพี่น้องการหาอยู่หากินเนาะ หากินเราทุงเราทาเฮ้าแหละขอฝาก กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามที่สำคัญกับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ครับอิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ พี่น้องผมผลงานเนาะ เหลื่อมสักนิด ปลา สีโลอยู่ดอกพี่น้องเนาะไล่หน้าไล่หลังก็เลยเนาะ